กินไปทั่วบาย
ฉั่วฮะเส็ง
นี่คือ EP ที่ 2 เท่านั้นนะครับ แม้ว่าคุณจะเห็นคลิปเยอะแยะที่เสือร้องไห้ทำกับฉั่วฮะเส็ง
เออ
คืออันอื่นนะมันเป็นการแบบ cooking มั่งลองไปกินอะไรง่าย ๆ บ้าง แต่อันเนี้ยคือการที่เราออกต่างจังหวัด
อ๋อ
นะครับ
ก็จะเห็นวิถีชีวิตชาวบ้านอะไรประมาณนี้
ใช่
นะครับผม
แป๊บนึงนะเขาซื้อเราบ้างเมื่อกี้ลูกค้าป่ะ
ผมว่าฝ่ายการตลาดอ่ะเขามองอยู่เขาเห็นปั๊บเขาปล่อยคิววิ่ง
ดักรอดักรอ
กลับมาก่อน อันนี้คือกินไปทั่วไปฉั่วฮะเส็ง EP 2 ที่ห่างจาก EP 1 มานานเหมือนกันเพราะว่าก็อย่างที่รู้แหละครับมันมีปัญหาเรื่องโควิด
เพราะทริปสุดท้ายก็คือทริปฉั่วฮะเส็งป่ะ
เออ
ก็คือทริปที่เราไปบางแสนที่ไปกินหมูต้ม
ซึ่งเมื่อพูดถึงร้านอาหารคุณก็จะคิดถึงร้านอาหารติดริมทะเล อยู่ในตัวเมืองเห็นสถานีรถไฟหรือเปล่า แต่ไม่คราวนี้เนี่ยพี่โค้ดพามาร้านร้านหนึ่งอยู่ตรงนี้ ชื่อว่าร้านนายหอยทำไมต้องมาร้านนี้ครับ
ผมว่าตอนเราวัยรุ่นเลยเด็กๆอะเวลาพูดถึงร้านอาหารที่เรากินหลังจากที่เช็คเอาท์โรงแรมเราจะชอบกินร้านในตลาดคุณเคยไหม
ใช่
ที่เป็นร้านที่มันมีร้านหนึ่งแต่มีอาหารหลายๆร้านจากนั้นมันจะเริ่มพัฒนาเริ่มหาก๋วยเตี๋ยวร้านใหม่ๆเพราะว่าเรามาหัวหินบ่อยจากนั้นผมก็เริ่มหาร้านที่มันแบบแนวขึ้นแนวขึ้นแล้วผมมาค้นพบร้านนี้คือเป็นร้านที่ตอนแรกเมื่อก่อนคน local เขากินกันผมมากินกับน้องๆพอมากินเสร็จอร่อยแล้วคุณเชื่อไหมทุกครั้งที่มาคือไม่อันนี้หมดอันนั้นหมดไม่อันนี้หมดก็คือปิดร้านแล้ว
เอาเลยไหมหิวแล้วเนี่ยเอาเลยไหมเอาเลยไหม
เอาเลย
Transition ที่คุ้นเคยพี่นัท
ไปกันเลย
จากการดูเมนูที่นี่คือก๋วยเตี๋ยวปลา
จะพูดอย่างนั้นก็ไม่เชิงเพราะว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่มันมีเกี๊ยวปลาปลาเส้นเป็นจุดเด่นแต่มันจะมีของสร้อยหลายอย่างเช่นมีหมูตุ๋นหมูสับมีเกี๊ยวหมู
ผมเรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวปลาหมูที่รสชาติแบบ local อ่ะมันอร่อยแบบสะอาดสะอาดเครื่องเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่จุดเด่นมันไม่ได้แค่ก๋วยเตี๋ยวเดียวที่นี่ขึ้นชื่อเลยคือของทอด
ปกติเขาทอดใหม่เติมเรื่อยๆอย่างงี้ไหม
จานต่อจานเพราะว่าคุณจะเห็นของที่เขารอทอดอยู่แล้วบางอันเขาใช้วิธีการทอดอุ่นนี่คือของทอดมาก่อนเลยว่า
เฮ้ย
ดี
นี่
ที่เห็นก็จะมีตัวที่เป็นเต้าหู้นะครับเต้าหู้ทอดตัวที่เด่นเลยครั้งแรกผมจำได้ว่าอร่อยเลยคือไอตัวปลาเนี่ยแหละมันจะเป็นเนื้อปลาแบบติดหนัง
นั่นเนื้อปลาของคุณกินเนื้อปลา
ลองชิมดูก่อน
แจ๋วปลาทอดคืออร่อยมากๆ
ชอบปลาทอดว่ะอร่อยจริงคือผมว่าด้วยความที่ว่าเป็นหัวหินไหมของทะเลมันเยอะมันสด
ที่คุณกำลังกินต่อไปคือลูกชิ้นทอด
ลูกชิ้นปลาทอด
ลูกชิ้นปลาทอดเอาลองดู
ไม่ได้โดดเด่นแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ดี
ผมว่าของทอดนี่แหละ signature เอาล่ะตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวมาครบแล้วทุกคนอันดับแรกให้ดูก่อนว่า feel ที่ผมบอกหมายความว่าก๋วยเตี๋ยวแบบต่างจังหวัดมันคืออะไรมันจะดูไม่ได้ปรุงรสอะไรเยอะมากอะแล้วก็ถ้าเกิดคุณดูวัตถุดิบอย่างลูกชิ้นเนี่ยคุณรู้เลยว่าเนี่ยมันไม่ใช่ลูกชิ้นแบบที่คุณซื้อเหมามามันจะลูกไม่เท่ากันมั่งแต่มันมีความสดอยู่
รู้สึกได้เลยว่ามันนุ่มอีกแบบหนึ่งอ่ะ
อร่อยเนาะ
ตัวลูกชิ้นปลาไม่เหมือนของจอสอร้อยอันนี้แม้ว่าจะมีความแห้งกว่านะแต่จะสู้ฟันกว่าแต่มันคนละแบบอะ
คนละแบบอร่อยคนละแบบ
มันคนละแบบอะ
ไอ้คุณลองกินเกี๊ยวปลาหน่อยเกี๊ยวปลาเกี๊ยวปลา
เกี๊ยวปลาคือเหมือนไม่ปรุงรสเลยป่ะ
รสชาติกลางๆ
รสจางๆเลย
น้ำซุปร้านนี้เข้มข้นมาก
อร่อย
เพิ่มบะหมี่แห้งยำที่นึงค่ะทุกอย่างไม่ตับ
ไอ้ผมลองกินใช้เท้าดีกว่านี่ใช้เท้าทอด ก็ขายใช้เท้าอยู่แล้วผมอะ
ถ้าให้ผมบอกนะร้านนี้ไม่ใช่ร้านก๋วยเตี๋ยวแบบจีนๆทั่วไปแต่จะเป็นการฟิวชั่นระหว่างก๋วยเตี๋ยวบวกกับความเป็นชาวประมงเนื่องจากทุกอย่างเนี่ยมันเป็นรสแบบไม่ได้ปรุงอะไรเยอะมากแล้วของทุกอย่างก็เหมือนเอาของทะเลที่อยู่ในพื้นที่มาทำ
ไม้ตายของร้านนี้เลยคืออันนี้เส้นปลา
สดอะสดมาก
แต่คุณผู้ดูไม่ต้องห่วงนะครับถ้าคุณเป็นคนชอบกินอะไรที่รสจัดหน่อยมันมี item หนึ่งที่พอจะช่วยคุณได้พกติดตัวเอาไว้อย่าลืมนะครับน้ำพริกเผาจากฉั่วอะไรเนี่ย น้ำพริกเผาจากฉั่วฮะเส็งจ้ะ
ผมว่าเข้ากับก๋วยเตี๋ยวไม่ว่าเข้ากับพวกก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟด้วย
เดี๋ยวรอเกาเหลาเย็นตาโฟสักครู่เราจะได้รู้ว่าเอ๊ะเกาเหลาเย็นตาโฟแบบสไตล์ชาวประมงที่นี่เจอกับน้ำพริกเผาฉั่วฮะเส็งที่มีตำนานยาวนานมาถึง75 ปีแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
แต่นี่เมื่อเช้าผมเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวที่โรงแรมผมไปขอพริกเผาเข้ามาด้วยนะฉั่วฮะเส็งแล้วผมใส่แบบนี้
เฮ้ย
ผมเป็น2 คืนใช่ไหมคือแรกผมอยู่อ่ะเขาเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวหมูสับต้มยำสูตรต้มยำก็คือใส่พริกเผาเขาใส่ฉั่วฮะเส็ง1ช้อนแล้วว่าต่อมาผมไปกินเป็นบะหมี่หมูแดงผมบอกมีต้มยำไหมเขาบอกไม่มีต้มยำแต่เขาไปพริกเผาหลังครัวไหมผม
เฮ้ย
แล้วโรงแรมที่คุณอยู่นี่เป็นโรงแรมระดับไหน
5 ดาวครับผม
เห็นไหมของดีๆใช้กันอย่างนี้
เชฟ 5 ดาวก็ใช้โรงแรม5 ดาวก็ใช้กันว้าวเย็นตาโฟ
ที่น่าสนใจในชามนี้จะมีอยู่อีก2อย่างหลักๆคือน้ำซุปที่เป็นเย็นตาโฟแบบเต้าหู้ยี้โบราณคือกินไปแล้วจะแบบเหมือนเวลาคุณกินพวกสุกี้โบราณ
คุณผู้ดูอาจจะเห็นว่าจานนี้มาลงที่โต๊ะแล้วรอบนึงแล้วอยู่ดีๆก็หายไปคือตอนนี้เที่ยงนิดๆของหมดแล้วครับ
พี่บอกให้จองไว้สัก50ที่
เราไม่สามารถจะแบบสั่งอันนี้แล้วสั่งอีกจานหนึ่งเพื่อเอามาถ่ายอินเสิร์ตสวยๆได้คือเราต้องถ่ายจานที่เราจะกินเนี่ยแหละเพราะของมันเริ่มหมดแล้วครับตอนนี้
อุ้ยผมชอบอันนี้จังเลยอ่ะเหมือนปลาทอดของเราตะเกียแต่ว่าแบบ
ใช่
มากินกับก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ลองกินดู
ดีเลยหวานเจี๊ยบ
แป๊บนะ ขออนุญาตนี่คนด้วย
จะบอกว่าเนื้อปลาอร่อยมากหวานมากนุ่มมากความสุข perfect เลย
เก็บร้านแล้ว
เก็บร้านแล้วนะครับตอนนี้คือบ่าย 2
คุณผมมากินร้านนี้ครั้งแรกคุณเชื่อไหมผมทานแค่ลูกชิ้นปลากับหือกล้วยกับหมูอะรอบ2อัปเกรดมีเกี๊ยวรอบ3ถึงได้กินเส้นปลาใช้พวกคุณกินน้ำซุปเย็นตาโฟหน่อยต้มยำใส่พริกเผาไง จะบอกว่าหลายคนน่ะที่จะซื้อฉั่วฮะเส็งอะบางคนจะซื้อแล้วแบบเอ้าผมไม่ทำกับข้าวทำไงผมจะบอกว่าผมซื้อแต่ก๋วยเตี๋ยวเยอะมากเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยมาก
โอ้เข้าอ่ะ
เพิ่มความนัว
ผมว่าพริกเผาเข้ากับเย็นตาโฟมากเลยว่ะ
เย็นตาโฟพริกเผา
โคตรเข้าเลย
เป็นไงร้านแรกประทับใจไหม
อย่างพี่นัทว่าปลาทอดคือ the best ร้านอยู่ตรงไหนนะพี่โค้ด
ร้านนี้อยู่เลียบคลองชลประทานยังไงมาสัก 11 โมงผมว่าสวยสุด
เปิด Google Map เอาน่าจะขึ้น
มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อน้องมอมแมมครับ
ผมเจอคุณที่คุณชอบอยู่ที่บาร์ของทอดป่ะ
ใช่ครับ
นี่คือมือทอด
ขอ standing ovation
ครับผมขอบคุณครับ
นานนิดนึงนะครับโทษที ของทอดหมดเร็วมากทุกครั้งมาไม่อะไรหมดก่อนส่วนมากฮะ
หนังปลาทอดครับ
ปลาตัวที่เอามาทอดเนี่ยมันคือปลาอะไร
หนังปลาอินทรีครับ
หนังปลาอินทรี
หนังปลาอินทรีทอด
จะเล่นมุกว่าอยู่ในทะเลหรือเปล่าครับ
ไม่มีครับ
อ๋อ
ปกติเปิดปิดกี่โมงอะที่เนี่ย
เปิด10 โมงปิดบ่าย 3ครับ
แต่ผมมาบ่ายโมงก็
ครับผมถ้าหมดก่อนก็ปิดก่อน
แต่ถ้าคนทั่วไปมาก็คือเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุดประจำ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
การเดินทางของเสือร้องไห้และฉั่วฮะเส็งยังไม่จบแค่นี้นะครับกินไปทั่ว by ฉั่วฮะเส็งจะพาท่านไปร้านต่อไปซึ่งร้านนี้เราไม่เคยไปกินกัน
ใช่
แต่สิ่งที่ทำให้เราสนใจก็คือคำว่าซาชิมิปลาไทยครับเมื่อมาถึงร้านหรอยในหลืบนะครับที่บอกเมื่อกี้ว่าเป็นซาชิมิปลาไทย ปรากฏว่าคอนเซปต์ของร้านเขาไม่ใช่ว่ะเขาเป็นแบบอาหารใต้ว่ะ
ก็ตามชื่อเนาะหลอยในหลืบหลอยก็คืออร่อยในภาษาใต้แต่ว่าภาพรวมของหลายๆอย่างในร้านนี้คือก็ไม่ได้มีแค่อาหารใต้ก็มีอย่างหนึ่งก็คือเป็นซาชิมิปลาไทยอย่างที่เราเห็น
ผมเริ่มจากบรรยากาศได้ไหมต้องบอกว่าเข้ามาในซอยประมาณนึงนะแล้วก็เข้าใจว่านี่คือหลืบละปรากฏว่าพอมานั่งที่โต๊ะจริงๆเฮ้ยมันคือหลืบว่ะ
หลืบจริงๆ
ด้วยคือผมถามเขาว่าเอ้ยปกติเนี่ยเขาขายในร้านหรือเปล่าเขาบอกเปล่านี่แหละคือเขาขายตรงนี้หลืบริมคลองอย่างนี้เนี่ย
คุยกับเจ้าของร้านเขาบอกว่าเป็นคนหาดใหญ่ แต่มาอยู่ที่หัวหิน
พอดูเมนูผมบอกว่าจุดเด่นของร้านนี้คือเขาจะมีเมนูเป็นแบบซาชิมิแล้วก็จะมีเมนูพวกอาหารทะเลต่างๆเพราะคุณมาหัวหินนะคุณเห็นตานี้ปะ
อ๋อวากิว
เขามีเนื้อวากิวครับเป็นกระทะร้อนด้วยนี่แล้วเขามีอันนึงที่เจ๋งมากเลยคือเขามีเมนูไก่สับเบตงคุณเมื่อกี้ไก่สับเบตงที่หัวหิน
ก็คือเป็นคนใต้จริงๆ
ใช่มีเมนูใต้
ที่มีแบบไก่เบตงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ได้กินหลายๆอย่าง
อันนี้คือเป็นปลากระพงแดง aging นะคะ
aging คือกี่วันนะครับ
การ aging สำหรับปลาเนี่ยจะไม่ควรเกิน4วันค่ะการ aging มันก็คือการบ่มปลาเพื่อรักษาความสดแล้วก็ดับกลิ่นคาวค่ะจะใช้ตัวปลาตัวอื่นก็ได้แต่ว่าต้องคัดเลือกนิดนึงว่าปลาทะเลอ่ะตัวไหนสามารถซาซิมิได้
ตอนนี้สงสัยอย่างหนึ่งคือคอนเซปต์ของร้านบอกว่าเป็นเหมือนอาหารใต้
ใต้
แต่มีความเป็นซาชิมิเป็นอาหารญี่ปุ่นอยู่คือแสดงว่าเชฟคือเป็นคุณแฟนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้จะเปิดเป็นโรงเรียนสอนทำอาหารแล้วส่วนเมนูเนี่ยก็คือเชฟเขาจะคอย create อะไรที่มันแปลกใหม่พยายามดึงลูกค้าไม่ให้มีอาหารจำเจเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าว
ต้องชิมแล้ว
เชิญค่ะ
ใช้ได้
เฮ้ยใช้ได้
ใช้ได้
อร่อยหวานฉ่ำ
ไม่ใช่ใช้ได้สำหรับผมคืออร่อยเลยเข้มข้นเลย
เฮ้ย
เข้มข้นเลยปลาเนี่ยมันอร่อยเหมือนแบบถ้าเป็นหมูเหมือนคุณกินหมูแดดเดียวอันนี้เหมือนกินปลาที่แบบมันมีความแห้งกว่ารสปลาอร่อยกว่า
แต่ผมว่ามันหวานเลยอ่ะ
จานนี้เท่าไหร่
150 บาท
เฮ้ยราคาดีเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วโทษนะครับมาได้เลยครับมาได้เลย
จานนี้จะเป็นกั้งกระดานซาซิมินะคะถ้าที่ร้านจะขาย180ค่ะ
เรียกว่าไทยล็อบสเตอร์แล้วกัน หวานแบบ
เวลาคุณไปกินร้านญี่ปุ่นทั่วไปอ่ะเขาจะมากับน้ำแข็งคือมันก็ดีนะในแบบนึงแต่คือถ้าคุณเคยกินพวกโอมากาเสะมันจะมากับอุณหภูมิที่เย็นเกินไป
แล้วเวลาอุณหภูมิที่เย็นเกินไปเนี่ยน้ำมันในตัวพวกอาหารทะเลมันไม่ละลายไปกับตัวลิ้นเราเพราะว่ามันเย็นเกินไปนึกออกไหมความหวานมันก็จะหายไป
หอยเป๋าฮื้อซาซิมินะคะจากฟาร์มค่ะเราก็ส่งมาแล้วก็เราก็มาตัดเป็นซาซิมิ
สำหรับคนที่ไม่ชอบกินหอยอะคือมันไม่ใช่หอยอะ
อุ้ย
ดีไหมอร่อยกว่าที่คิดเยอะเลย
เฮ้ย เฮ้ยดีมันเหมือนไปทางแบบ
ปลาหมึก
แบบอันนี้กินง่าย
ตัวนี้เป็นปลาหมึกกล้วยซาซิมินะคะจานนี้ก็150 บาท
เอาละเอาละ
เปิดตัวมาดีทุกเมนูไม่ได้อยู่ในเอเวอเรสต์ผมบอกก่อนดีแบบดีอะ
ปลาหมึกถือว่าโอเคแต่ไม่เด่นยังไม่เด่นครับพูดตรงๆไม่เด่นแต่โอเคผมมีท่าโกงอย่างคือว่าเวลาผมกินปลาหมึกแบบนี้ถ้าพักมันจะมีหม้อไฟมาถูกป่ะไอปลาหมึกพวกเนี้ยผมว่ามันโดนน้ำร้อนประมาณ3 วิ 4 วิมันอร่อย นิดเดียวนะ
นักดื่มทั้งหลายก็ฟังวิธีการของพี่โค้ดไว้นะครับนี่คือรุ่นพี่ที่เรียกว่าถ้ามือคุณยังสั่นไม่พอเรียกพ่อได้เลย
กุ้งลายเสือซาซิมินะคะ
แอบเผาหัวมาด้วย
หัว มีเผามาให้ด้วย
ใช่ burn ไปให้ค่ะหรือลูกค้าจะเลือกแบบไม่
นิดนึง
burn ก็ได้แต่งเพื่อความสวยงามแล้วก็ถ้าทานหม้อไฟลูกค้าก็เอาลงหม้อไฟด้วยก็ได้ส่วนหัวนะคะสำหรับกุ้งลายเสือนะคะเราจะคัดไซส์ค่ะจะมีอยู่ที่150 180แล้วก็200ค่ะ
เฮ้ยเป็น ด่วน
ไอ้ยา ไอ้ยา
โอ้
ร้านนี้ต้องมาว่ะ
ผมว่าเราถึงจุดที่แบบร้านอาหารไทยทำซาชิมิอาหารทะเลไทยได้แล้ว
ทำให้ผมรู้สึกเสียดายกุ้งมากที่มันสุกอยู่อ่ะ
ใช่
เพราะว่าดิบมันอร่อยขนาดนี้เฮ้ยผมว่าเราลองกินกุ้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดีกว่า
ได
ตะกี้เรากิ้นแบบรู้รสแล้ว
อือหือ
กุ้งแช่น้ำปลา
ถ้าพูดได้เห็นว่าคือกุ้งแช่น้ำปลา
ตัวนี้เป็นยำยุเกะปลากระพง aging นะคะ
เอาแล้ว
ผมบอกเลยวัตถุดิบบ้านเราไม่แพ้จะบอกว่าที่เนี่ยอาหารตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยไม่แผ่วเลยนะฮะเขาไปเรียนมาจากไหนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยยังไงครับ
เชฟปกติเขาจะเป็นทุกครัวค่ะเรียนรู้ตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เขาไปเป็น Exec Chef ที่ดูไบด้วยค่ะ แล้วก็ไปเรียนรู้งานที่ต่างประเทศมาเยอะ
โอเค น่าสนใจเอาลองดีกว่า
อร่อย
อร่อยผมมีความคิดวุบแรกว่ายุเกะกับปลาขาวเนื้อขาวมันไม่น่าจะเข้าเป้าวะเพราะว่าตามหลักไข่แดงมันต้องใช้กับพวกเนื้อแดงอ่ะด้วยการปรุงรสกับรสชาติของไข่ทุกอย่างมันพอดีหมดเลยอ่ะ
ในฐานะคนชอบกินปลาร้านนี้คือสวรรค์ของคนกินปลาชัดๆ
สักครู่นะบอกเมียให้ตามมาดีกว่า
นี่ตามเมียนี่เมียตามแล้ว
เนี่ยตามเมื่อไหร่จะส่งหาให้ พวกมึงอร่อยใหญ่เลยนะเนี่ยไม่มีส่งไปทางนู้นเลย
ตัวนี้จะเป็นปูทะเลไข่ดองนะคะน้ำยำทำสดวันต่อวันนะคะจานนี้จะ380 บาทนะคะจะเสิร์ฟไซส์กลาง2ตัวค่ะ
ไข่แบบ สำหรับปูดองคือดีมาก
ไข่แดงอร่อยมาก
ใช่ไข่ปูคือแบบ
อร่อยมาก
พูดคำหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือน้ำยำเขาอะทำวันต่อวันถ้าเกิดปูดองคุณดองเยอะไปหรือน้ำยำคุณทำไว้นานเกินไปมันจะมีความเก่าๆจานนี้กินแล้วแบบอร่อยอะจะเป็น feel แบบซีฟู้ดมากกว่า
ตัวนี้เป็นกุ้งแม่น้ำพ่นไฟนะคะเป็นเมนูพิเศษของทางร้านค่ะเป็นกุ้งทะเล
นี่มันเมนูชื่ออะไรนะครับ
กุ้งแม่น้ำพ่นไฟค่ะ
ทำไมพ่นไฟครับเนี่ยอันนี้ปรุงด้วยอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นซอสพริกเผาสูตรทางร้านค่ะ
อย่าบอกนะครับว่ามีพริกเผาอยู่ในนี้แล้วพริกเผาที่ร้านใช้ของอะไรครับ
ของ
ฉั่วฮะเส็งเหมือนกัน
ใช่รู้จักเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่อันนี้ทางร้านใช้มานานแล้วกำลังนึกว่าจะแบบแอบหลอกถามสูตรอะไรอย่างนี้
ไม่
อ๋อแค่ช้ อนลงไปก็รู้สึกแล้วว่ามันเนื้อมันสด
ความสุขกำลังดีอ่ะ
ความสุขใช่เลยอ่ะแบบเหยียบอยู่บนเส้นเป๊ะ
วัตถุดิบร้านนี้จะบอกว่าดีๆทุกอันนะเพราะเขาเหมือนคัดสรรวัตถุดิบดีๆเช่นเดียวกับฉั่วฮะเส็งเนื่องจากว่าเขาคัดสรรวัตถุดิบที่สดสะอาดและมีคุณภาพทำให้ได้สูตรเฉพาะที่หอมรสชาติอร่อยลงตัวชนะใจทุกคนแล้วร้านดังๆสังเกตเขาจะเจาะจงใช้เพราะว่ามันเข้าอาหารนะแล้วสมัยก่อนจะบอกว่าเราคุ้นเคยในที่เป็นกระป๋องเงินซึ่งจะบอกเดี๋ยวนี้เขาทำเพิ่มนะโดยเอาน้ำพริกเผาสูตรดั้งเดิมมาใส่ไว้ในขวดแก้วแล้ว
อืม
แล้วมีหลายไซส์ด้วยแบบทำแบบข้าวครัวเรือนคุณเอาไซส์นี้ไปปรุงกับก๋วยเตี๋ยวไซส์นี้ตอนนี้จะบอกว่าน้ำพริกเผาได้สามารถนำมาทำอาหารได้หลายเมนูละ
อืม
จริงๆไม่ต้องทำอาหารหรอกใส่เลยก็ได้แล้วถ้าอยากกินแบบเราก็ไปหาซื้อได้นะครับที่ห้างสรรพสินค้าและซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปนะครับหรือเดี๋ยวนี้ในร้านค้าออนไลน์ก็มีขายเหมือนกันนะจะบอกสะดวกมากสะดวกมากมาแล้วครับ
มาอีกแล้วเหรอโอ้โหวันนี้100รายการ
มาแล้วครับ
ตัวนี้นะคะจะเป็นหอยเชลล์ญี่ปุ่นย่างซอสมันปูระโนดจานนี้จะ250 บาทนะคะจะเป็นหอยเชลล์ญี่ปุ่นค่ะโฮตาเตะ
เราคนละตัวนะ
ผมเอาตัวเล็กแล้วกันผมขอตัวเล็กผมขอ
รสชาติเข้มข้นจังเลยอ่ะเอ็นหอยอ่ะแล้วผมบอกเลยว่าจานนี้ซีฟู้ดก็เข้า
เอ็นอร่อยมากชอบเอ็นมากอ่ะ
จะบอกว่าเนื้อหอยหวานเจี๊ยบแล้วเขาทำไปกึ่งแบบทางซาซิมิซะมากกว่ากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเฉียบ
อันนี้อะไรครับ
ต้มยำสามไข่ครับ
โอ้ มีไข่อะไรบ้างอ่ะ
ไข่หมึกไข่ปลาอินทรีแล้วก็ไข่ปลาริวกิวครับ
สีน้ำพริกเผาที่ลอยอยู่สวยจังเลยนะครับเนี่ย
<laughs>
เอาเรื่องจริงผมคุยกับเชฟหลายคนเขาบอกว่าใช้พริกเผาหลายยี่ห้อละแต่ก็บอกถ้าอยากได้สีแบบนี้มันต้องอันนี้
อืม
เรื่องของสี
ใช่แล้วก็ความเข้มข้นด้วยฮะ
เน่ครับฟังจากตัวจริงมาตัวจริง
ว้าว
ไข่ปลาหมึก
น่าจะเป็นครั้งแรกที่เคยกินต้มยำไข่ปลาหมึก
เป็นไง
อร่อย
ผมกินไข่ปลาอินทรีไปบอกเลยว่ากรุบกรับถ้าเกิดคุณเคยกินไข่พวกไข่ปลาทูอ่ะ feel นั้นเลยมันจะแตกเป็นเม็ดเล็กๆแล้วก็แบบเปาะแปะเปาะแปะ
ว้าว
ว้าวอันนี้อะไรครับ
เตาเต้ยหม้อไฟครับไซส์นี้700 บาทครับ
โอ้โห ผมเห็นในเมนูก็คือเริ่มแต่ตามไซส์บางตัวก็จะ450 500อันนี้ใหญ่หน่อย
อันนี้ใหญ่หน่อยครับผม
700 บาท
สมมุติถ้ามา2คนก็จะเริ่มมาไซส์450
อ่ะเดี๋ยวลองกินดูนะครับขอบคุณนะครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับถ้าเป็นคนจีนเนี่ยเวลาเราไปกินเลี้ยงวันเกิดเนี่ยโอกาสพิเศษเขาถึงจะกินพวกปลาเต่าเต้ยกัน
เฮ้ยแต่ที่น่าสนใจของเต่าเต้ยเขาตอกไข่มาว่ะ
แล้วก็โรยงาดำมาด้วย
พยายามอย่าแช่ไว้นานเพราะเนื้อปลามัน
ได้เลยครับ เพ
จะแข็งเกินไป
ราะว่าตอนเวลาไปกับพ่อพ่อลงแป๊บเดียวเองพ่อลงมาครึ่งนาทีเอง
ใช่ จะใช่ประมาณนั้นจะไม่นานค่ะแค่พอสุกแต่อันนี้คือมันตัวใหญ่ชิ้นหนาหน่อยก็สักประมาณเกือบ1 นาทีประมาณเนี้ยใช่
นาทีหนึ่งสวยๆอ้าว
โอ้โอ้
เฮ้ยเต่าเต้ยที่อร่อยมากเลย
ด้วยความที่แบบที่บ้านผมก็เป็นเด็กคนจีนอ่ะผมก็เคยทานเมนูอะไรประมาณนี้แต่ผมไม่เคยรู้สึกว่ามันอร่อยเท่านี้
ที่เรากินมันจะตัวใหญ่ๆแล้วมันจะไม่ได้อะไรมันจะแน่นๆเลย
มันแน่นไปหรือว่าเราลวกพอดีวะ
เฮ้ยลงอีกใช่ไหมติด
ใช่ผมว่าลวกพอดีด้วยที่เขาบอกว่านาทีนึงอะไรเงี้ย
มาอีกแล้วครับคุณคาโตะ
หลังจากนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารใต้แล้วก็มีเป็นเมนูที่ทางร้าน create เองบ้าง
มาเลยครับ
อย่างแรกจะเป็นใบเหลียงผัดไข่หน้าแตกนะคะถ้าใบเหลียงที่อื่นนะเขาจะผัดไข่ไปเลยแต่ทางเราอะแยกให้ลูกค้าได้
ล้วน
texture ของใบเหลียงส่วนหนึ่งรสชาติส่วนหนึ่งแล้วก็กับไข่ส่วนหนึ่ง
อุ้ยหอมใส่ฉั่วฮะเส็งหรือเปล่านะ
เปียทำอะไรอ่ะ
น้ำจากฉั่วฮะเส็งนี่ ผมว่าเราต้องสร้างค่านิยมใหม่ๆนะครับคุณเดินเข้าร้านอาหารแล้วคุณแบบยกมือได้เลยน้ำฉั่วฮะเส็งแก้วหนึ่งครับเดี๋ยวหลังร้านเขาไปคุยกันเองมันจะเอาต้มยำ
อ้าวใบเหลียงเป็นไง
ดีอ่ะตรงไข่ดีมากแล้วเหมือนน้ำมันหอยเขาทำได้ดีมากนะตัวน้ำมันหอยอ่ะ
อีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็นปูไข่ผัดซอสมันปูระโนดค่ะ
โอ้ เอ๊ะ
มีเหมือนกันค่ะ อ๋ออยู่นี่ตัวเดียวกันไหม ใช่ค่ะตัวนี้เลยฉั่วฮะเส็งค่ะ
ขอบคุณมากที่ช่วยขายครับ
พกมาด้วยเหรอคะ
พกมาครับรักลูกค้ารักลูกค้าครับ
มันเหมือนพวกหมูผัดพริกแกงหรืออะไรผัดพริกแกงเงี้ย
ส่วนที่ผมชอบเลยคือใส่ไข่เยอะมากแล้วก็จะมีไข่ปูที่หลุดออกมาแบบอยู่ในซอสข้างๆเพียบบอกเลยว่าไข่ปูเยอะมากทะลักทะล้นซึ่งถ้าคุณขี้เกียจคุณเอานี้ราดข้าวเลย
ใช่ครับผมขี้เกียจราดข้าวผมที
เชียบ เชียบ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 
ตัวนี้นะคะจะเป็นไก่สับเบตงค่ะ
ผมถามหน่อยดิครับว่าไก่สับเบตงอ่ะมันคือไก่ที่เขาเลี้ยงที่เบตงหรือวิธีการปรุงแบบเบตงอะฮะ
ตัวซอสค่ะเป็นซอสสำหรับเบตงนะคะถ้าไก่เบตงถ้าแท้ๆเลยเขาจะใช้ไก่เบตงไก่สามสายประมาณนี้ค่ะ
ไก่สามสาย
ใช่เป็นพันธุ์ไก่ค่ะ
อ๋อ
เป็นพันธุ์ไก่พิเศษไก่บ้านไก่สามสายไก่เนื้ออันนี้แกงเหลืองใต้ไข่ริวกิวนะคะปกติที่ร้านจะเลือกได้เป็นใส่เนื้อปลากระพงไข่ริวกิวหรือจะเป็นปูไข่ก็ได้ค่ะผักในแกงเหลืองก็จะมีให้เลือกนะคะมีเป็นหน่อไม้ดองยอดมะพร้าวแล้วก็ออดิบที่ใส่มาให้พี่ๆนะคะเป็นยอดมะพร้าวกับออดิบค่ะออดิบจะเป็นทางใต้ผักทางใต้ค่ะเตือนนิดนึงนะคะอันนี้จะค่อนข้างเผ็ดขึ้นมานิดนึง
ผมฟังเป็นคำท้าทายนะ
ไม่รู้คำเตือนหรือคำท้าทายครับ
โอ้โหใต้เผ็ดนำ
โอ้เผ็ดนำนะ
โอ้โห ร้อนด้วย
feel ประมาณกรอบๆเนาะแล้วก็ยอดมะพร้าวอร่อยดีแต่เผ็ดมาก
พี่จอยชอบแน่นอนเลยผมขออนุญาตยกไปเลย
ไปเลย
อย่าลืมนะฮะเครื่องดื่ม
ดับเผ็ดได้เนาะดับเผ็ดได้ดับเผ็ด
หลังๆเริ่มดูดขึ้นยากเหมือนกัน
ติดอะไรครับ
มันเริ่มข้น
เราเปลี่ยนแกนมาตรงนี้ไหมฮะ
ผมชอบที่เรามาหัวหินแล้วเรามากินไก่กันเอาลองดู
ลองหน่อย
ซอสดี ซอสราดกับข้าวนี่
ไก่มันจะเนื้อแน่นแน่นเค็มๆ
มันไม่ใช่ไก่แบบไก่นุ่มอ่ะ
มันจะเป็นไก่ที่มีความแบบ feel เคี้ยวนิดนึงแล้วก็มีชั้นหนังที่เป็นมันอ่ะเยอะสายแบบนัตตี้นี่ชอบเลย
จากโซนซาชิมิสู่โซนอาหารใต้ตอนนี้เราจะ move on กันไปที่โซนของ
เนื้อย่างนะคะ ตัวนั้นจะเป็นส่วนใบพายออสเตรเลียนะคะส่วนตัวนี้จะเป็นเสือร้องไห้ออสเตรเลียค่ะเนื้อแต่ละวันของทางร้านเนี่ยของจะเข้าไม่เหมือนกันนะคะอยู่ที่ว่าจะได้ตัวไหนมาส่วนใหญ่อาจจะเป็นเนื้อออสเตรเลียหมดเลยทั้งที่เป็นส่วนสไลด์แล้วก็เป็นชิ้นสเต็กก็มีค่ะ
ทีนี้ถามนิดนึง2จานนี้แต่ละจานราคาเท่าไหร่บ้าง
จานละ220นะคะ เนื้อถ้าเป็นส่วนสไลด์ย่างไฟไม่ต้องแรงค่ะลงแค่พลิกไปพลิกมาก็ได้แล้วนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นเกลือกับพริกไทยนะคะ
เยี่ยมครับ นุ่มแบบไทยนุ่มมาก
มันจะมีเมนูหนึ่งที่เขาเรียกกันว่าหมูเกาหลีน้ำจิ้มมันจะออกอย่างเงี้ย
หวานหวาน
หวาน
เป็นไงสำหรับกินไปทั่ว by ฉั่วฮะเส็งคลิป2
อยากให้มีคลิป3เร็วๆ
เอาจริงๆนะร้านเนี้ยตอนดูรูปตอนดูรีวิวจากของคนอื่นนะคิดว่าเฮ้ยน่าสนใจแต่พอมากินมันแบบมันเหนือความคาดหมายขึ้นไปแบบเยอะมาก
เนาะ
และเราคิดว่าแต่ละจังหวัดอ่ะมันจะมีร้านอย่างเงี้ยซ่อนๆอยู่
นึกออกไหมคือเราไม่ได้รู้จักทุกจังหวัดดีถ้าคุณรู้จักจังหวัดไหนดีแนะนำมาเถอะเพราะวัตถุดิบของแต่ละที่มันก็มีเสน่ห์ที่แตกต่างกัน
ใช่ถูกต้องเลย
หรือใครอยากเป็นไกด์ถ่ายรูปลองส่งเข้ามา
เราจะได้มีช่วงใหม่ชื่อว่าไกด์ไปทั่ว by ฉั่วฮะเส็ง ย้ำอีกทีร้านไหนที่ใช้ฉั่วฮะเส็งนะครับอยากให้เราไปรีวิวนะแปะไว้ในคอมเมนต์หน่อย
ฝากร้านนิดนึงครับ
ฝากร้านหลอยในหลืบด้วยนะคะร้านอยู่หัวหินค่ะอยู่เส้นชลประทานนะคะซอยชลประทาน37ค่ะ
search ใน Google Map น่าจะ มีใช่ไหมครับ
Google Map ได้ค่ะตาม Facebook ก็มีเพจได้เลยค่ะ search ได้เลยค่ะหลอยในหลืบค่ะเบื้องต้นก็จะมีทั้งเมนูตัวอย่างอาหารแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็อย่างที่แจ้งไปตอนแรกนะคะอาหารบางอย่างอย่างเช่นพวกเต่าเต้ยของทะเลซาซิมิรบกวนโทรเช็คกับทางร้านก่อนดีกว่าว่าวันนั้นได้ไหมยิ่งช่วง weekend เนี่ยจะจองไว้หมดเลยค่ะใช่
โอเค
แล้วก็แนะนำว่า book โต๊ะไว้ก่อนดีกว่านะคะ
ดีกว่า
ใช่ค่ะ
อ้าวใครมาแวะมากินนะขอบคุณนะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ
อ้าวจบบริบูรณ์กินไปทั่ว by ฉั่วฮะเส็งคลิป2
อยากให้มีอีกยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะที่พี่ๆฝากไว้ใครอยากเป็นไกด์ใครแบบรู้ร้านดีๆของเด็ดๆบอกพวกเราคอมเมนต์เอาไว้ inbox เข้ามานะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะเราคัดเลือกกันไปเพราะว่ากินไปทั่ว by ฉั่วฮะเส็งเนี่ยคือไปทั่วจริงๆนะ
ใครอยากเป็นไกด์
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ อย่างนี้ป่ะ
โอเค